เมืองในปัจจุบันเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ในการเชื่อมต่อระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชน การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่มีประสิทธิภาพเป็นเรื่องสำคัญ Rangsit City App เป็นแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ที่จะช่วยอำนวยความสะดวก และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน ด้วยฟังก์ชันการทำงานที่หลากหลาย เช่นเมนูข่าวสาร แจ้งกิจกรรมหรือข่าวประชาสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน แจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ เลือกหมวดหมู่การแจ้งเรื่องได้ง่าย ติดตามการแก้ปัญหาได้ทุกขั้นตอน จองบริการต่างๆ เช่น ขอใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ ขอรถสุขาเคลื่อนที่ หรือจองห้องประชุมผ่านแอปพลิเคชัน แจ้งเหตุด่วน ขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน ระบุพิกัดที่เกิดเหตุ และรายละเอียดเพื่อขอความช่วยเหลือ เมนูสายด่วน รวบรวมเบอร์โทรและเบอร์ติดต่อหน่วยงานที่สำคัญ รวบรวมข้อมูลสถานที่ต่างๆ เช่น สถานที่ราชการ โรงพยาบาล สถานที่ท่องเที่ยว เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง ดาวน์โหลดเอกสารราชการ คำร้องและแบบฟอร์มต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อลดความยุ่งยาก และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ และยังมีฟังก์ชันการบริการอื่นๆ อีกมากมาย ที่เทศบาลนครรังสิตพร้อมขับเคลื่อนการบริการให้ก้าวหน้าและเข้าถึงประชาชน ด้วย Rangsit City App แอปพลิเคชันของเมืองอัจฉริยะ